คะ 1. สถานที่ 2. วันที่ทำสัญญา 3. ชื่อสกุลผู้กู้ 4. การกำหนดชำระหนี้ 5. อัตราดอกเบี้ย และ 6. จำนวนเงินกู้ค่ะ
การแก้ไขในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะคะ ให้เราดำเนินการดังนี้ 1นะคะ ในกรณีที่เราเขียนหรือพิมพ์ข้อความนะคะ ไว้ไม่ถูกต้องนะคะ ให้ใช้วิธีขีดฆ่าข้อความที่ต้องการแก้ไขนะคะ ให้สามารถอ่านคำหรือข้อความเดิมที่เราได้ทำการแก้ไขไว้เนี่ยให้เห็นนะคะว่าข้อความเดิมเนี่ยเป็นข้อความยังไงนะคะ แล้วก็ให้เขียนหรือพิมพ์คำข้อความที่ถูกต้องนะคะ ไว้บริเวณที่ใกล้เคียง ทั้งนี้นะคะห้ามขูดหรือแก้ไขโดยวิธีการอื่น เช่น การใช้น้ำยาลบคำผิด 2นะคะ กรณีคำหรือข้อความตกนะคะ ให้เขียนหรือว่าพิมพ์ข้อความที่ต้องการเพิ่มเติมนะคะ บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่ต้องการตกเติมนะคะที่ตกเติมนะคะ เมื่อเราดำเนินการแก้ไขคำผิดหรือคำตกเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เราจะต้องให้ลูกค้าผู้กู้หรือผู้รับมอบอำนาจแทนลูกค้าผู้กู้ หรือผู้รับใช้หนี้หรือผู้ค้ำประกันนะคะ แล้วแต่กรณีเนี่ยลงลายมือชื่อกำกับการแก้ไขนะคะ ไว้บริเวณที่ใกล้เคียงกับจุดที่แก้ไข ชื่อไว้ที่ริมกระดาษในแนวตรงกับที่มีการแก้ไข กรณีที่เราพิมพ์ลายมือชื่อนะคะ เราจะต้องมีพยานเนี่ยลงนามด้วยนะคะ รับรองลายมือชื่อเนี่ย2คนนะคะ ให้ผู้อนุมัติเอกสารการกู้เงินนะคะ ลงลายมือชื่อกำกับการแก้ไขไว้ด้วยทุกกรณีนะคะ หากว่าผู้อนุมัติเนี่ยพ้นหน้าที่ไปแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ดำรงตำแหน่งแทนนะคะ สามารถลงลายมือชื่อกำกับการแก้ไขได้ค่ะนอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ใน 6 ข้อเนี่ยให้เราดำเนินการดังนี้นะคะ 1. การแก้ไขลำดับที่เลขที่กลุ่มเลขทะเบียน ชื่อหน่วยอำเภอ ชื่อสาขานะคะ เป็นต้นเนี่ยเราไม่ต้องให้ลูกค้าผู้รับใช้หนี้หรือผู้ค้ำประกันเนี่ยลงลายมือชื่อกำกับนะคะ ส่วนพนักงานเนี่ยก็ให้แก้ไขตกเติมลายมือชื่อ แล้วก็เซ็นกำกับไว้หรือไม่เซ็นไว้ก็ได้นะคะ ลายมือชื่อนะคะ ให้ผู้เขียนเป็นผู้แก้ไข แล้วก็ลงลายมือชื่อการกำกับแก้ไขไว้ด้วยค่ะ เนี่ยอ้างในภายหลังว่า ธนาคารเนี่ยมีการแก้ไขเอกสารไปโดยฝ่ายเดียวนะคะ ลูกค้าไม่รับรู้ด้วยนะคะ ธนาคารจึงจะต้องกำหนดวิธีปฏิบัติ การกำกับแก้ไขเอกสารสำคัญต่างๆไว้ ซึ่งเป็นพยานหลักฐานนะคะ ในการดำเนินทางกฎหมายกับลูกหนี้ในกรณีผิดนัดชำระหนี้ด้วย